สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึงเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ดิฉันบีมพุทธิดาอินุพัฒน์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ช่วงเวลานี้ต้องขอต้อนรับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่จากทั้งสองแพลตฟอร์มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ช่องสถานีวัฒนธรรม และแฟนเพจ Facebook สองแฟนเพจด้วยกันค่ะ นั่นก็คือแฟนเพจสถานีวัฒนธรรม และแฟนเพจแหล่งเรียนรู้ศิลปะและวัฒนธรรมค่ะ ไม่ว่าคุณจะรับชมอยู่จากช่องทางไหนนะคะ ก็อย่าลืมเลยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วย รวมไปถึงกดติดตามและกดกระดิ่งจะยิ่งดีมากเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดสำหรับข่าวสารดีๆเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรม ที่กรมส่งเสริมวัฒนธรรมนำมามอบให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันผ่านทางช่องสถานีวัฒนธรรมนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะและในวันนี้ค่ะ รายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์เราก็กลับมาอีกครั้งกับกิจกรรม Youth Talent Popular View Award ครั้งที่ สาม ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ กิจกรรมที่เราจะร่วมเชียร์ร่วมกันลุ้นว่าเทปการแสดงบนเวที Youth Talent ของเยาวชนคนสร้างสรรค์ สิบ การแสดงใดที่ได้รับยอดวิวสูงที่สุดใน YouTube สถานีวัฒนธรรม ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนถึง สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ซึ่งรางวัลชนะเลิศก็ได้แก่ โรงเรียนอัสสัมชัญแผนกประถม การแสดงการเดี่ยวระนาดเอก และการบรรเลงอังกะลุงเทิดพระเกียรติค่ะ สถานีวัฒนธรรมต้องขอแสดงความยินดีกับโรงเรียนอัสสัมชัญด้วยนะคะ และสำหรับแขกรับเชิญในวันนี้ที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราค่ะ ถือว่าเป็นผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในกิจกรรม Youth Talent Popular View Award ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และโรงเรียนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในกิจกรรม Youth Talent Popular View Award ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนอัสสัมชัญค่ะ ช่วงเวลานี้ทางรายการต้องขอต้อนรับและกราบสวัสดี ท่านผู้อำนวยการเอกสิทธิ์วัฒนจันทร์ผู้อำนวยการกลุ่มเสริมสร้างสุนทรียะทางวัฒนธรรม กองส่งเสริมและถ่ายทอดศิลปะวัฒนธรรม และอาจารย์ชัยกรณัฏฐ์ทับทิมศรี อาจารย์สอนดนตรีโรงเรียนอัสสัมชัญแผนกประถมค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะ อยากจะขอให้ท่านผอ.ป้องนะคะ ช่วยพูดกล่าวแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้หน่อยค่ะ
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอชื่นชมโรงเรียนอัสสัมชัญแผนกประถมครับที่เข้ามาร่วมกิจกรรมช่วงเยาวชน ผลสร้างสรรค์กับกับรายการของสถานีวัฒนธรรมโดยโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ซึ่งการแสดงในเดือนมิถุนาที่ผ่านมาเป็นการแสดงเดี่ยวระนาดเอกแล้วก็บรรเลงอังกะลุงเทิดพระเกียรติ สมเด็จราชินีครับก็ขอชื่นชมครับว่า น้องๆแสดงได้ดีแล้วก็ ทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมก็คือเราเปิดพื้นที่ให้ทางเยาวชนเข้ามามีพื้นที่การแสดงศิลปะวัฒนธรรม ในสถานีวัฒนธรรมโดยโดยโดยยึดยึดว่าอยากให้เด็กไทยเด็กนักเรียนหรือเด็กไทย ทั้งทั้งประเทศนะครับ ได้มีพื้นที่เพื่อแสดงออกทางทางศิลปะวัฒนธรรมและสืบสาน อนุรักษ์ ศิลปะวัฒนธรรมทางการเล่นทั้งนาฏศิลป์และความเป็นร่วมสมัย ของของการแสดงของนักเรียนน้องๆครับก็ขอขอบคุณ ทางโรงเรียนที่มาร่วมกิจกรรมกับทาง สถานีวัฒนธรรมโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดี
บิมก็ขออนุญาตเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ขอแสดงความยินดีกับทางโรงเรียนอัสสัมชัญแผนกประถมด้วย
ครับ
เพราะว่าตลอดเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเราก็คอยลุ้นกันว่าโรงเรียนไหนจะเป็นที่เตะตาต้องใจผู้ชมใน YouTube ว่าจะได้ยอดวิวสูงที่สุดซึ่งในวันนี้
ครับ
โรงเรียนอัสสัมชัญแผนกประถมก็สามารถเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในครั้งนี้นะคะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นวันนี้บิมขออนุญาตพูดคุยกับอาจารย์นิดนึงค่ะว่า
ครับ
สำหรับการแสดงที่เราได้เตรียมมาในครั้งนี้นั่นก็คือการแสดงการเดี่ยวระนาดเอกและการบรรเลงอังกะลุงเทิดพระเกียรติเนี่ยมีเคล็ดลับอะไรคะที่สามารถทำให้ชนะใจคนดูได้ขนาดนี้คะอาจารย์
อ๋อครับผมก็ อ่าเคล็ดลับอะไรก็ไม่น่าจะมีนะครับ <laughs> เพียงแต่ว่าเด็กๆเด็กๆของเรานะครับโรงเรียนอัสสัมชัญแผนกประถมเนี่ยเราได้ฝึก เราได้ฝึกฝนกันแบบจริงจัง นะครับแล้วก็ด้วยความเป็นเด็กมั้งครับความน่ารักของเขานะครับเพราะว่า เดี๋ยวนี้เราต้องยอมรับว่าวัฒนธรรม กับเยาวชนเนี่ยบางครั้งเนี่ยก็ ค่อยๆถอยห่างไปนะครับด้วยโรงเรียนเนี่ยคือเผอิญว่าที่โรงเรียนเนี่ยเขามี
ค่ะ
จุดจุดยืนแน่นแน่นแน่นหนักแน่นเลยนะครับว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยที่ในโรงเรียนนะครับ จะต้อง ปฏิบัติเครื่องดนตรีได้
อืม
นะครับมีตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงป หก เลยครับ
ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยหกระดับชั้นนะครับนักเรียนเนี่ยปฏิบัติเครื่องดนตรีจริงเลย
อืม อืม
ทุกคนเหรอคะ
ทุกคนเลยครับ
โอ้โห
นะครับทั้งทั้งดนตรีไทยเนี่ยโดยนโยบายของท่านผู้อำนวยการของเรานะครับของโรงเรียนอัสสัมชัญแผนกประถมก็คือเมื่อนักเรียนเรียนจบชั้นป หก นะครับ สามารถเล่นดนตรีนะครับเล่นดนตรีได้หนึ่งชิ้น
ค่ะ
นะครับโดยจะเป็นดนตรีไทยก็ได้หรือดนตรีสากลก็ได้ครับ
โอ้โห เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ย <coughs> การที่น้องๆเยาวชนจะหันมาสนใจในเรื่องของดนตรีไทยเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เราจำเป็นจะต้องส่งเสริมและพัฒนาให้มากขึ้นนะคะ เพราะว่าด้วยโลกที่มันเปิดกว้าง โลกดิจิทัลที่เปิดกว้าง
ครับ
สิ่งเร้าต่างๆเนี่ยก็อาจจะเข้ามาเอ่อทำให้เด็กๆไทยรุ่นใหม่ไขว้เขวไปจากศิลปะวัฒนธรรมที่น่าจะส่งเสริมต่อไปได้ ซึ่งทางนี้เนี่ยทางโรงเรียนอัสสัมชัญก็ถือว่าเป็นโครงการที่เยี่ยมมากๆเลยค่ะ
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
แต่ทีนี้บิมขอกลับมาที่การแสดงอีกนิดนึงหลังจากที่เราได้ทราบมาแล้วว่าน้องๆเนี่ยเขามีเทคนิคการเขามีทักษะ
ครับ ครับ
ในการเล่นดนตรีกันแทบจะทุกคนอยู่แล้ว แล้วการฝึกการแสดงในครั้งนี้ค่ะ
ครับผม
ใช้เวลาในการฝึกซ้อมนานไหมคะอาจารย์
โอ้โห โอ้โห ต้อง ต้อง อันนี้ต้องบอกว่าเนื่องจากว่าเป็นช่วงโควิดนะครับ
ค่ะ
อ่า คือต้องบอกว่าพื้นฐานของเด็กเราอย่างที่ผมกราบเรียนไว้แล้วว่าเรามีการฝึกนะครับ ปกติเด็กเราเนี่ยจะฝึก อ่า เช้ากลางวันเย็นครับ เด็ก
ค่ะ
โรงเรียนอัสสัมชัญนี่แหละครับ
เด็ก
เห็นว่าเป็นชื่อโรงเรียนฝรั่งครับ
น้องๆระดับประถม ค่ะ
อ่า เช้าเนี่ยก่อนเข้าเรียนนะครับ
ค่ะ
กลางวันเนี่ยพอรับประทานอาหารกลางวันเสร็จก็รีบขึ้นมาแล้ว จะได้ประมาณ สี่สิบห้า นาที แล้วก็ช่วงเย็นหลังเรียนเสร็จนะครับ เราซ้อมกันอยู่อย่างนี้ อ่า ตั้งแต่เด็กที่เข้าวงใหม่ๆนะครับ ซ้อมกันทุกวัน แน่ แน่นอนก็คือเขามีความสามารถของเขาอยู่แล้ว แต่เนื่องจากว่า
ค่ะ
อ่า ช่วงโควิดเนี่ยครับ อ่า เราไม่ได้ซ้อมกันเลย
อืม
นะครับ ตั้งแต่เปิดมาเนี่ยห่างหายไปเลยตั้งแต่มีนา
อืม
มีนาเมษานะครับ เด็กไม่ได้ซ้อม ไม่ได้ซ้อมเป็นวงไงครับ อ่า พอผมได้รับการติดต่อจากทางกรมนะครับอ่า
ค่ะ
ผมก็ อ่า ด้วย ด้วยโรงเรียนเนี่ยมีเรียนออนไลน์อยู่แล้วนะครับ และแน่นอนนะครับ การปฏิบัติดนตรีทางออนไลน์เนี่ย มันเป็นไปค่อนข้างจะลำบากนะครับ แต่ด้วยว่าเรา เรามีความพยายาม แล้วก็ อ่า ตัวผมเอง อ่า ผู้อำนวยการก็อนุมัติให้มานะครับ แล้วก็เราก็ติดต่อไปทางผู้ปกครอง
ค่ะ
ผู้ปกครองก็ตกลงว่าจะให้มาร่วมในการแสดงครั้งนี้ เราก็เลยตกลงกันว่าผมกับนักเรียนนะครับ ลองมาซ้อมออนไลน์กัน
อืม
ซ้อมออนไลน์
ครับ ซ้อมออนไลน์ครับ เราซ้อมกันตอน อ่า ห้าโมงเย็นถึงหกโมงเย็น ก่อนจะมาแสดงจริงๆนะประมาณหนึ่งอาทิตย์ ประมาณห้าวัน
เดี๋ยวนะคะซ้อมออนไลน์เนี่ยมันมีปัญหาหลายเรื่องมากเลยนะคะเอ่อไม่ใช่ปัญหาแต่ว่ามันเป็นเรื่องของเทคนิคหลายเรื่องมากที่เราจะต้องจูนให้มันพร้อมกันบางคนก็มีปัญหาอินเทอร์เน็ตอาจจะความเร็วไม่เท่ากันแล้วทีนี้
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่
การทำงานหรือว่าการบรรเลงร่วมกันเป็นวงแบบนี้ค่ะ
ครับ
มันมีปัญหาเยอะไหมคะติดปัญหาไหม
อ่า ปัญหาเนี่ยครับ มีนะครับ ปัญหามีแต่ว่า อ่า เราใช้ ใช้ด้วยความ ความที่ว่าเราเคยร่วมวงกันนะครับ ทั้งประกวดทั้งอะไรเด็ก คือเด็กเขาเคยพร้อมกันอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับ เหมือนกับห่างหายไป เราเพียงแต่ว่าเรียกมาเพื่อ เพื่อมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่างเช่นเดี่ยวระนาดเนี่ย เดี่ยวระนาดเนี่ย เด็กเขาก็จะเดี่ยวระนาดอยู่ที่บ้าน แล้วผมก็จะคอย คอยบอกเขาว่า เออ ตรงนี้ให้เปลี่ยน เราก็ใช้โปรแกรมสารพัดอย่างนะครับ ที่เขามีนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็บอกว่าตรงนี้ให้เปลี่ยนนะ เปลี่ยนนะ อะไรอย่างเงี้ย เราก็ผัดกัน แต่เนี้ยอย่างระนาดเนี่ย อย่างคนเดียว
อื
ใช่ไหมครับแต่ว่าพออังกะลุงเนี่ย
มค่ะ ใช่
มันหลายคนครับ
ใช่ค่ะ แล้วอังกะลุงเขาจะมีจังหวะที่มันเฉพาะตัว
นะครับ ใช่ครับใช่ครับ
จำเป็นมากๆเรื่องนี้
แล้วก็บังเอิญว่าเพลงที่เรามาบรรเลงในวันนั้นนะครับเป็นตับบูเซนซ็อกนะครับซึ่ง
ครับ อืม
มีทั้งหมดหกเพลงแล้วก็ยาวๆแล้วบรรเลงต่อเนื่องกันด้วย
ค่ะ
นะครับแล้วก็รวมทั้งเพลงที่ถวายพระพรด้วย
อือฮึ
ค่ะ
นะครับก็เลยใช้วิธีอย่างนี้ครับ สองวันแรกเนี่ยเราซ้อมกันห้าวัน สองวันแรกเนี่ยผมซ้อมกันโน้ตอย่างเดียวเลย
อืม
อืม
นะเพราะเนื่องจากว่าเด็กของเราแต่ก็คือซ้อมโน้ตอย่างเดียวเลยเอาโน้ตให้ได้เลยครับ
ค่ะ
ทุกคนให้ได้โน้ตเหมือนกันหมด
ค่ะ
นะครับพอเหลือสามวันเนี่ยผมก็ให้เขาสมมุติเป็นอังกะลุง
ค่ะ
นะครับก็ให้เขาถือเพราะอังกะลุงคนหนึ่งจะถือสองเสียง
ค่ะ
นะครับผมก็ให้เขาถือถืออากาศถือลมนี่แหละ นะครับถือเขย่าไปเลยแล้วก็ท่องโน้ตไปด้วย นะฮะต่างคน
อ๋อ
ครับต่างคนต่างท่องโน้ตไปแต่มีข้อแม้ว่าให้เปิดแต่กล้องอย่าเปิดไมค์
อ
นะครับเพราะว่าถ้าเขาเปิดไมค์เนี่ย
ืม
เขาเดี๋ยวเขาจะงงกันเพราะต่างคนเดี๋ยวมีเสียงนู่นนี่นั่นให้เขาได้ยินเสียงผมคนเดียว
ค่ะ ค่ะ
นะฮะในระหว่างนั้นผมก็จะท่องโน้ต แล้วเขาก็ท่องโน้ตไปด้วยแต่เวลาซ้อมจริงๆเนี่ยเขาจะได้ยินเสียงผมคนเดียวเราก็จะซ้อมกันแบบนั้นทั้งที่เหลืออีกสามวันครับ
ไม่แปลกใจเลยค่ะ ที่
<laughs>
ที่ทางโรงเรียนอัสสัมชัญได้รับรางวัลนี้ผอ.ป้องทราบมาก่อนไหมคะว่าเขามีการซ้อมออนไลน์กันมาแบบนี้
โอ้โฮไม่ทราบรายละเอียดเลยครับ แต่ก็กังวลที่ ที่ ที่ทางกรมติดต่อไปก็ ก็แบ่งเป็น สาม ส่วน ก็กังวลใจอยู่ว่าทาง ทาง ทางผู้บริหารโรงเรียนส่วนหนึ่ง ผู้ปกครองหรือตัวน้องๆเองก็ตาม จะ จะสามารถมาร่วมกิจกรรมได้ในช่วงนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณอีกที่ครับ
ครับผม
ว่าในช่วงสถานการณ์โควิดนี้ที่มาร่วมกิจกรรมกับทางกรมอะครับขอบคุณครับ
ครับครั้งแรกก็ยากนะครับ
ครับ
จำได้ว่าทีแรกติดต่อไปในเป็นเดือนพฤษภา
ครับ ครับ
นะครับเดือนพฤษภาก็ช่วงกำลังกำลังมาใหม่ๆนะครับโควิด
ค่ะ
ครับ
รอบรอบสามมาใหม่ๆ ติดต่อไปที่ผู้ปกครองปุ๊บผู้ปกครองบอกเลย
<chuckles>
ไม่กล้าให้มาครับต้องพูดอย่างนั้นจริงๆนะครับไม่กล้าให้
ครับ
ค่ะ
มาจากยี่สิบคนเนี่ยทีแรกผมจะนำมาเล่นกันยี่สิบคนเ
ครับ
อา
หมือนกับวงที่เคยประกวดกันนะครับ
ค่ะ
ถามไปถามมามีอยู่ เจ็ดแปด คน
อ๋อ
ซึ่งมันไม่สามารถไม่สามารถบรรเลงได้ครับแล้วพอยิ่งใกล้ๆวันมีโทรมาขอยกเลิกอีกสองคน
<chuckles>
อื้อฮื
ก็เลยต้องขอยกเลิกไปเดือนพฤษภาจนกระทั่งมิถุนาเนี่ยแหละครับติดต่อมาอีกรอบนึงเราก็เลยเอ้าเอาคราวนี้ผมได้ดึงพวกนักเรียนศิษย์มีศิษย์เก่าด้วยที่จบไปแล้วอะครับดึงมา
อ ค่ะ
อืมครับ
ร่วมกันดึงมารวมกันด้วยนะครับก็เลยซ้อมกันได้แล้วก็ถึงได้มาบรรเลงร่วมกันได้ครับ
โอ้โฮ เห็นถึงความทุ่มเทมากๆเลยค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็อย่างที่เราทราบกันดีว่าด้วยสถานการณ์โควิดใช่ไหมคะ
ครับ
ครับ
ทำให้การฝึกซ้อมเนี่ยเป็นเรื่องที่ยาก แล้วทีนี้พอ เอ่ออาจารย์ตัดสินใจว่าจะมาแสดงในวันนี้ ก็มีการวางแผนไว้เป็นอย่างดี ว่าจะฝึกซ้อมอย่างไรให้เซฟทั้งน้องๆนักเรียน
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ผู้ปกครองสบายใจด้วย
ครับผม
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ
ที่ทางอาจารย์เนี่ยให้เกียรติ แล้วก็ฝึกฝนทุ่มเทน้องๆ แล้วก็เสียสละเวลาในเรื่องนี้ทีนี้อยากจะทราบค่ะว่าพอเราทราบแล้วว่าทางกรมเนี่ยอยากจะเรียนเชิญให้ทางโรงเรียนอัสสัมชัญแผนกประถมมาโชว์การแสดงที่รายการของเรา
ครับ
นั่นก็คือเยาวชนคนสร้างสรรค์
ครับ
อาจารย์ทำไมถึงเลือกการแสดงชุดอังกะลุงแล้วก็ระนาดเดี่ยวอะคะ
อ๋อ คืออย่างนี้ครับ อ่า ที่เรา ที่ผม ที่ผมตัดสินใจเลือก อ่า ประเภทเดี่ยวระนาดมาหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งรางนะครับ หนึ่งคน
ค่ะ
แล้วก็วงอังกะลุง อ่า จริงๆแล้วเนี่ยที่โรงเรียนของเราเนี่ยครับ มีทุกวงนะครับ มีทุกวงแต่ด้วยจำนวนเด็ก จำนวนเด็กนักเรียนที่มาร่วมนะครับ มีแค่ สิบเอ็ด คน
อ
นะคืรับจริงๆวันนั้นถ้าดูเนี่ย
ม
ผมก็ยังต้องเชิญคุณพ่อ คุณพ่อผมว่าอาจารย์สวิทย์ทับทิมศรีครับ
ค่
อืม
ที่ท่านเป็น
ะ
ต้องบอกว่าเรื่องอังกะลุงของท่านนี่เป็นคน เป็นผู้คิดค้นอังกะลุงราว
โอ้
คนแรกของประเทศไทยด้วย
อืม
โอ้โฮ
นะครับ แล้วก็เป็นลูกศิษย์เอกของคุณหญิงชิ้นศิลปะบรรเลงด้วย
อืม
วันนั้นต้องเชิญมาร่วมเล่นด้วยครับ เพราะว่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคนจะไม่ครบ
โอ้โฮ
ครับ ผมก็เลยตัดสินใจเอาเดี่ยวระนาด เพราะอย่างที่บอกไปแล้วเวลาซ้อมเนี่ย คือระยะเวลาที่ให้เราบรรเลงเนี่ยก็คือหนึ่งชั่วโมง
ค่ะ
นะครับ แต่วันนั้นบรรเลงจริงๆก็ไม่ถึงนะครับ ไม่ถึงน่าจะประมาณ
ค่ะ
สี่สิบห้า นาทีแค่นั้น
ง่าย
นะครับ เราก็เลยจับเอาเดี่ยวระนาด เพราะว่า อ่า เป็น เป็น เอ่อ เป็นยังไงที่ ที่เด็กเขาสามารถซ้อมเขาได้คนเดียว
ค่ะ
เราพยายามเซฟเวลาด้วยครับ
อ
แล้วก็เด็กืเขาก็มีความชำนาญอยู่แล้ว
ม
ก็ง่าย ง่ายหน่อย แต่ว่าจะมายาวหน่อยก็คือที่อังกะลุงนะครับ เพราะอังกะลุงเนี่ย อย่างน้อยตอนนี้ประชาชนชาวไทยนะครับ เราต้องสามัคคีกันนะครับ <laughs> เอ่อ วงอังกะลุงเนี่ยแน่นอนครับ เป็น เป็นอะไรที่ต้องใช้ความสามัคคี
อืม
ค่ะ
ความรักความผูกพันซึ่งกันนะครับ
ครับ
เพราะงั้นต้องช่วยเหลือกันนะครับ ต้องช่วยเหลือกันทุกคนนะครับ
ครับ
เหมาะ เหมาะสำหรับประเทศไทยตอนนี้เป็นอย่างยิ่ง ก็เลยเลือกเอาวงอังกะลุงครับ
ครับ
สุดยอดมากๆ แล้วอาจารย์ก็แสดงให้เห็นว่า
<laughs>
ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคขนาดไหนก็สามารถฝึกซ้อมได้ออกมา
ครับ
แล้วทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่ครบหนึ่งชั่วโมง
ครับ
แต่ว่า
ครับผม
วันนั้นก็ถือว่าเป็น สี่สิบห้า นาทีที่เต็มอิ่มมากๆเลยค่ะอาจารย์
โห สนุกครับสนุกครับ
สนุกมากๆ
นี่
แล้วทีนี้นอกจาก เอ่อ การเดี่ยวระนาดเอกแล้ว กับอังกะลุงแล้วที่โรงเรียนเนี่ยยังมีดนตรีอย่างอื่นที่โดดเด่นอีกไหมคะอาจารย์
ครับ โอ้โหเยอะ ก็มีครับ มีครับ แต่ว่าให้พูดว่าโดดเด่นหรือเปล่า เราก็จะเป็นการโปรโมทโรงเรียนเกินไปนะครับ <laughs> แต่ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ค่ะ
<laughs> ครับผม จริงๆแล้วต้องขอขอบพระคุณนะครับ ผู้อำนวยการของเรานะครับ แล้วก็ผู้ปกครองนะครับ ที่ลืมไม่ได้นะครับ ผู้ปกครองของโรงเรียนเนี่ย โอ้โห สนับสนุนทุกอย่างเลยครับ
อือฮึ
ที่โรงเรียนเนี่ยยังมีวงสตริงคอมโบ
ค่ะ
นะครับ มีวงโยธวาทิต
อืม
นะครับ มีการแสดงโขน นะครับแล้วก็มีการแสดงที่เกี่ยวกับเต้น เต้น ระบำอะไรพวกนี้เป็นเต้นแบบผู้ชายนะครับอัสสัมชัญเป็นผู้ชายล้วน
อือฮึ
นะครับเราก็พยายามพัฒนาทุกอย่างรูปแบบทั้งการเรียนในห้องแล้วก็กิจกรรมเสริมหลักสูตรนะครับให้เป็นแบบผู้ชายเด็กผู้ชาย
ค่ะ
ของวงดนตรีไทยเนี่ยของเรายังมีวงโปงลางอยู่นะครับ
อืม
โอ้โฮ
วงโปงลางวงกองยาววงกองสะบัดชัย ครับมีมีอีกหลายวงนะครับวงเครื่องสายเราก็ยังมีแต่ก็ยังไม่ได้มา
อืม
นะครับ
งั้น
ก็รอเวลาอยู่ครับ
เชื่อ
งั้นขออนุญาตเดี๋ยวเรียนเชิญในลำดับเดือนถัดไปเลยนะครับขออนุญาต
อ๋อ
ครับ
อันอันนี้เดี๋ยวต้องขอไปคุยกันนะครับเนื่องจากว่าอย่างที่บอกแล้วครับช่วงนี้
ครับได้ครับยินดีครับ ครับ
เทศกาลโควิด
ค่ะ
นะครับยังไม่รู้จะยุติเมื่อไหร่เราก็เลยยังจะอาจจะรวมตัวกันลำบากนิดนึงนะครับ
<laughs> ครับ ครับ ได้
โอ้โฮ
แต่รับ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 ไว้ก่อนครับ
ครับยินดีครับ
โอ้โฮ อาจารย์เล่ามาขนาดนี้ว่ามีการแสดงเยอะมากก็ไม่ได้กดดันนะคะ
ครับ
แต่ว่า
<laughs>
คาดหวังมากว่าอยากจะรับชม <laughs> เพราะว่าเชื่อว่าทางโรงเรียนเนี่ยให้การสนับสนุนน้องๆเยาวชนได้อย่างเต็มที่นะคะ
โอ้ ครับยินดีครับยินดีครับ
แล้วก็เชื่อว่านอกจากจะเป็นการสนับสนุนน้องๆเยาวชนให้แสดงออกเกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรมแล้ว ยังเป็นการถ่ายทอด แล้วก็เป็นตัวอย่างให้กับเยาวชนในโรงเรียนอื่นๆ
ครับ
สถาบันอื่นๆว่าเรามีกลุ่มเยาวชน
ครับ
แล้วก็โรงเรียนที่ให้การส่งเสริมในเรื่องเกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรมได้อย่างดีเลยล่ะค่ะอาจารย์
ครับผม
ตรงนี้ต้องขอชื่นชมมากๆเลยนะคะ
ครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ
แล้วสำหรับช่วงนี้อยากจะให้อาจารย์กล่าวถึงความรู้สึกอีกสักนิดนึงค่ะว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในกิจกรรม Youth Talent Popular View Award ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
ครับ ผมมีความรู้สึกว่าผมชื่นชมนะครับชื่นชมยินดีกับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับที่ทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับได้ได้คิดขึ้นมาแล้วก็ดำเนินรายการขึ้นมานะครับ ทางผมก็ทางผมเองแม้กระทั่งทางโรงเรียนผู้อำนวยการหรือผู้ปกครองนะครับทุกคนต่างชื่นชมยินดีและมีความภาคภูมิใจที่เราได้ ได้รับรางวัลนี้นะครับเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็รวมถึงเราก็ไม่ไม่ไม่เสียไม่เสียแรงเลยที่โรงเรียนเราได้รับรางวัลจากกรมส่งเสริมเช่นกันนะครับคือรางวัลโรงเรียนสอนดนตรีไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ค่ะ
นะครับเราได้เมื่อปีหกสองนะครับสองห้าหกสองที่ผ่านมานะครับก็คืออย่างที่ผมผมบอกไปแล้วว่าเด็กของเราเนี่ยสามารถเล่นดนตรีไทยได้ตั้งแต่ป หนึ่งถึงป หกแล้วเรารวมกันแล้วนะครับรวมกันบรรเลงกลางสนามที่โรงเรียนมาแล้วด้วย
เหรอคะ
ครับทั้งหมดเด็ก สองพัน สองพันแปดร้อย คน
โอ้โฮ
นะครับในปีนั้นนะครับทุกคนนั่งเล่นกันหมดเลยครับ
อืม
นะฮะ
ตอนนั้นได้มีการถ่าย ถ่ายคลิปวิดีโอไว้ไหมคะ
มีครับที่โรงเรียนมีถ่ายครับ
อืมต้องไปหารับชมแล้ว
เราถ่ายกันไว้เองแต่ว่า ทางทางทางกรมก็มีมีไปมีเจ้าหน้าที่นะครับมีผอ.
ครับ
นะครับมีผอ.ท่านผอ.นุชนาถศรีคำแหงขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะ
ท่านเป็นจัดการโครงการนี้อยู่ท่านก็ไปไปดูเราด้วยนัดวันเรียบร้อยแล้วแต่ผลปรากฏว่าช่วงนั้นอากาศครับ
อ๋อ
อากาศมีปัญหาที่ว่าหมอกควันลงมาเยอะครับ
อ๋อครับ
ค่ะ
ไม่สามารถมาได้เราเลยต้องเลื่อนวันกันแล้วก็พอหมอกควันมันหายไปจางหายไปเราถึงมารวมแล้วก็บรรเลงกัน
โอ้
แล้วก็อัดคลิปเอาไว้ครับ
ครับ
เยี่ยมยอดมากๆเลยค่ะ เหมาะสมทั้งสองรางวัล
ครับ
ทั้งโรงเรียนดนตรีไทยนัก
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับวันที่สอนครับผม
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็รางวัลที่ได้รับในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ครับ
สำหรับช่วงเวลานี้ค่ะ อย่างที่บอกว่าต้องขอแสดงความยินดีอีกครั้งสำหรับอาจารย์นะคะ
ครับผม
ที่สามารถประสบความสำเร็จ เรียกว่าเป็นก้าวที่สามารถทำให้น้องๆเยาวชนเนี่ยได้มีกำลังใจแล้วกันค่ะ ช่วงสุดท้ายแล้วค่ะ อยากจะขอให้อาจารย์ช่วยฝากอะไรถึงผู้ชมที่กำลังติดตามและรับชมรายการเยาวชนคนสร้างสรรค์สักนิดนึงค่ะ
ครับ ครับด้วยความยินดีครับ ผมก็ขอฝากไว้ทางผู้ชมรายการนะครับและประชาชนชาวไทยนะครับ ขอบอกว่ารายการดีๆอย่างนี้นะครับรายการดีๆที่ทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมทำขึ้นมาเช่นนี้นะครับขอให้พวกเราติดตามชมนะครับเพราะวัฒนธรรมของไทยเดี๋ยวนี้ของของดีจริงๆของแท้ๆจริงๆนะครับ ค่อนข้างหาได้ยากนะครับรายการทำ โปรเจกต์นี้ขึ้นมาโครงการนี้ขึ้นมาถือว่าดีมากพวกเราขอให้ชมกันนะครับ ส่วนขอมอบ อีกนิดนึงนะครับไปทางครูดนตรี นะครับหรือผู้อำนวยการสถานศึกษานะครับทั่วประเทศไทยนะครับ กิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับถ้ามีโอกาสพานักเรียนมาชมนะครับโครงการดีๆนะครับเครื่องดนตรีไทยยังไม่มีหรือยังหาไม่ได้ก็ขอให้ช่วยกันหานะครับวัฒนธรรมไทยอยู่ในมือพวกท่านแล้วครับช่วยกันส่งเสริมนะครับเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับพี่น้องไทยเด็กไทยเยาวชนไทยจะได้ช่วยกันอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรม ที่ดีของไทยต่อไปในภายภาคหน้าครับขอบคุณครับ
เยี่ยมมากเลยค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับช่วงเวลานี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการเอกสิทธิ์วัฒนจันทร์ผู้อำนวยการกลุ่มเสริมสร้างสุนทรียะทางวัฒนธรรม กองส่งเสริมและถ่ายทอดศิลปะวัฒนธรรม และอาจารย์ชยกรณัฐทัพทิมศรีอาจารย์สอนดนตรีจากโรงเรียนอัสสัมชัญแผนกประถมค่ะ ที่ได้ให้เกียรติมาร่วมรายการและพูดคุยกับเราในครั้งนี้นะคะ และอย่าลืมร่วมลุ้นไปกับเราค่ะกับสถานีวัฒนธรรมในกิจกรรม Youth Talent Popular View Award ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะว่าการแสดงใดโรงเรียนใดบนเวทีเยาวชนคนสร้างสรรค์จะได้รับยอดวิวสูงที่สุดใน YouTube ของสถานีวัฒนธรรมนั่นเองค่ะ และโอกาสนี้ค่ะดิฉันขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการเอกสิทธิ์วัฒนจันทร์ผู้อำนวยการกลุ่มเสริมสร้างสุนทรียะทางวัฒนธรรม กองส่งเสริมและถ่ายทอดศิลปะวัฒนธรรม ได้ให้เกียรติมอบโล่รางวัลชนะเลิศในกิจกรรม Youth Talent Popular View Award ประจำเดือนมิถุนายนให้แก่โรงเรียนอัสสัมชัญแผนกประถมค่ะ และในวันนี้นะคะ รายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์ก็หมดเวลาลงแล้ว พบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่องสถานีวัฒนธรรมค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ